นี่มาถ่ายฝั่งนี้ด้วย นายบอกลุกไม่ได้แล้ว
เป็นไงครับพี่เอก
ดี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 
สุดยอดครับมือใหม่ครับ
ดูนะ
ขับไปบ่อยก็ได้แล้ว
มือใหม่กับมือเก่าไปด้วยกันมา
เอ๊บอกทางตลอด เบรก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 เร่ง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  ออกยังไงดีกว่า เบรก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 เร่งเร่งเร่ง
นักแข่งในรุ่น
ดูท่าออกกับท่าเข้านะฮะ
ไม่เหมือนกัน
แปดนาทีนะครับจะถึงเวลาประชุมนักแข่งนักแข่งในรุ่นสยาม
คุณผู้ชมครับ ขับรถเนี่ยว่ายากแล้วเข้าออกอะยากกว่าอีก สุดยอดเลย โอ้ ตื่นเต้นครับประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต ถอดกล้องก่อน เดี๋ยวไปถอดที่นู่นก็ได้พี่ โอเค ได้บินไหม โอเคพี่ เก็บของ